I can't tell if this is real love.
โอ้โหแจ่ม แสงไฟยังอายเลย สวยนะสวยมาก ใครเนี่ย
นานๆ สู้ๆ อืม
พักนี้ผมได้อ่านหนังสือเรื่องคำพูดของมนุษย์ของคุณหวังกัวเหวยที่เปลี่ยนไปด้วยอารมณ์และหวังว่าจะได้ใช้โอกาสนี้ แบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนในหนังสือเขียนถึง ผู้ประสบความสำเร็จจากอดีตถึงปัจจุบัน จำต้องผ่านสภาพการสามประเภท คืนวานลมปัจฉิมใบไม้โรย ขึ้นหอสูงเพียงลำพังมองสุดถนนขอบฟ้าไกล นี่ก็คือแบบแรก ร่างกายค่อยๆสู้ผอม เพื่อนางข้ายอมอิดโรยไป นี่คือแบบที่สอง ส่วนในแบบที่สามนั้น ทวินหานับพันหมื่นกลางฝูงชน ย้อนกลับมองไป ผู้นั้น กลับอยู่ณแสงไฟโปรยปลาย
โอ้โหแจ่ม แสงไฟยังอายเลย สวยนะสวยมาก ใครเนี่ย
ผมขอแนะนำอย่างเป็นทางการครับ คู่หมั้นของผม คุณกู้เซิ่งหนาน
ประธานลู่ยินดีด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อ
คุณน้า
แม่
ออกมากับฉันหน่อย
เธออยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ฉันจะไปกินอะไรหน่อยพอดี
รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันกลับมา
ทำไมถึงเป็นเธอ
เพราะว่าอยู่กับเธอแล้วผมมีความสุข ผมเชื่อว่าแม่เองก็หวังว่าในอนาคตลูกของแม่จะมีความสุข จริงไหมครับ
แกยินดียอมรับผลจากการกระทำครั้งนี้ไหม
แน่นอนครับผมยินดี และผมก็หวังว่าแม่จะเห็นดีด้วย